สบายดี สวัสดีจ้า มาพบกับนกสาวสะหวันบ่าวลาวใต้อีกเนาะเพื่อนๆ มื้อนี้เราจะมาเฮียนเฮ็ดกระเป๋าเนาะเพื่อนๆ แบบนี้เนาะ กระเป๋าเฉียงด้านข้าง ก็จะมีเหมือนเดิมเนาะเพื่อนๆ ก็จะมีผ้าดามกระเป๋าทั้งสองชิ้นเนาะ แล้วก็มีกระเป๋าสองชิ้นเนาะ ความกว้างก็ประมาณ 12 เนาะเพื่อนๆ ความยาวก็ประมาณ 10 เคิ่งเนาะ 10 นิ้วเคิ่ง หลังจากเฮ็ดกระเป๋าแล้วเนาะ ก็จะมาพาเพื่อนๆ เข้าซิปต่อเลยเนาะเพื่อนๆ ตัวนี้นกไปรีดมาแล้ว ผ้ากาวติดใส่หน้าสาบเนาะ แล้วก็มีอันนี้ฝั่งซิปเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีการเย็บกันก่อนเนาะ อันดับแรกเราจะเอาผ้าซิปด้านขวามือของเฮานี่เนาะ เวลาเฮาแซกก่อนเนาะเพื่อนๆ จะเลยแตกประมาณนิ้วหนึ่งเนาะ ลงมาแบบนี้เนาะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะมาแซกลงมาแบบนี้เนาะ ฝั่งของเคมีสาบซิปเราก็แซกเหมือนกันเนาะเพื่อนๆ ช่วงนี้นกก็บ่ค่อยได้ลงคลิปเท่าใดเนาะ ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆ หลายๆ เนาะ นกบ่ค่อยมีเวลา ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดติดตามนกแหน่เด้อจ้า นี่จ้า อันนี้เป็นผ้าซิปเนาะเพื่อนๆ ก็จะจับประกบกันแบบนี้ แซกลงมาเลยเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะมาแซกตัดไปอีก หลังจากแซกสาบซิปแล้ว เราก็จะมาแซกผ้าด้ามเนาะเพื่อนๆ ผ้าด้ามก็จะมีซ้ายกับขวาเนาะ ฝั่งนี้เราจะแซกลงไปเนาะเพื่อนๆ ฝั่งนี้เราจะแซกจากทางโค้งขึ้นไปเนาะ นี่จ้า เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวไปเย็บผ้ากระเป๋ากันเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาเริ่มเย็บผ้าด้ามกระเป๋ากันเนาะเพื่อนๆ นกจะวางด้านขวางเนาะ เนี่ย ด้านขวางแบบนี้เนาะเพื่อนๆ เลือกทางได้พูสวยๆ เนาะเพื่อนๆ ขึ้นด้านบน วางตรงลงมาเลยจ้า จับขอบบนขอบล่างตรงกันแล้วก็จะเริ่มเย็บเลยเนาะ เอามือกดไว้เนาะเพื่อนๆ เพราะว่าผ้ากางเกงค่อนข้างลื่นเนาะ กดไว้ ถ้ามันเกินออกมา เฮาก็ตัดถิ่มไปเลยเนาะ ที่สองจะอยู่ฝั่งนี้เนาะเพื่อนๆ มันจะชนหัวขอบ ขอบบนจะชนกันแบบนี้เนาะเพื่อนๆ จะเป็นข้างซ้ายข้างขวา แต่ถ้าหากว่าเฮาหยิบไปด้านเดียวกัน มันก็จะไปฝั่งเดียวกันเนาะ วิธีเบิ่งง่ายๆ เนาะเพื่อนๆ ผ้ามันอยากลื่นนะจ้า เสร็จแล้วเราก็จะมาเย็บก้นกระเป๋ากันก่อนเนาะเพื่อนๆ กลับออกมาได้เลย จะได้บ่ต้องไปนั่งเย็บอีกเนาะเพื่อนๆ แต่ว่าผ้ากระเป๋าต้องให้ตรงกันเนาะ บ่ให้ผ้ากระเป๋าบิด ถ้าผ้ากระเป๋าบิด เวลาเราไปเข้าตัวมันจะลำบากเนาะเพื่อนๆ เจียนก่อนเนาะ ถ้าว่าตรงกันดีแล้ว เราก็กลับออกมาเนาะเพื่อนๆ กลับเลย ก็จะได้กระเป๋าทั้งสองข้างเนาะ เสร็จแล้วหนูก็จะเย็บใส่ตัวกางเกงเลยเนาะเพื่อนๆ จะวางฝั่งใดก่อนก็ได้เนาะเพื่อนๆ แต่ว่าผ้าด้ามนี้ต้องขึ้นมาด้านบนเนาะ จะวาง กางเกงเราก็จะเอาด้านนอกเนาะเพื่อนๆ ประกบใส่ ขอบบนให้ตรงเนาะ แล้วก็ขอบด้านข้างกางเกงก็ให้ตรงกันเนาะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ตัดเลยจ้า แล้วก็กลับมาบ้านด้านนอกเนาะเพื่อนๆ นกจะเดินริมเส้นหนึ่งเนาะ พับเลยเนาะเพื่อนๆ แบบนี้เนาะ นี่จ้ะ ฝั่งนี้เสร็จแล้วเราก็จะกลับออกมาเนาะเพื่อนๆ วาง นกลืมจับกีบเนาะ เดี๋ยวเรามาจับกีบกันก่อนเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวจั่งค่อยไปเย็บกลับ นี่จ้ะ เสร็จแล้วเราก็จะจับทั้งสองข้างเนาะ จับให้มันตรงกันแบบนี้เนาะเพื่อนๆ กีบจะหันเข้ามาด้านในตัวกางเกงเนาะ ผ้ากางเกงตัวนี้มันค่อนข้างลื่นเนาะทุกคน ใส่กระดาษวางรองเลยเนาะเพื่อนๆ จะเย็บง่ายกว่าเนาะ หลังจากเราล็อกด้านบนแล้ว เราก็จะมาล็อกด้านข้างเนาะเพื่อนๆ จ้า เสร็จข้างหนึ่งแล้วจ้าเพื่อนๆ เราก็จะมาเข้าข้างกางเกงเนาะ เดี๋ยวนกจะให้เบิ่งด้านใน นี่จ้ะ เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกข้างกันเนาะเพื่อนๆ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเนาะเพื่อนๆ ก่อนจะติดกระเป๋าข้างนี้ นกจะจับกีบก่อนเนาะ ตัวแรกนะนกลืมเนาะ ลืมจับกีบ 4 นิ้วจ้าทุกคน นี่จ้ะ บ่ได้มีซอกมาหมายไว้ นี่จ้ะ ตัวนี้เป็นด้านในเนาะ จะอยู่ด้านบน นกจะวางกระเป๋า ผ้าด้ามกระเป๋าต้องอยู่ด้านบนตลอดเนาะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เสร็จเราก็จะวาง ด้านใน ด้านโชว์นี่เนาะ มาประกบ วางตามผ้าเลยเนาะเพื่อนๆ ถ้าผ้ากระเป๋าบ่แข็งก็บ่ตัดออกก็ได้เนาะตัวนี้ แต่ว่าถ้าแข็งมาผ้ากระเป๋านกแข็งเนาะ นกตัดออก สิกลับออกมาด้านนอกเนาะ จับบี้บี้ออกเนาะเพื่อนๆ บี้บี้ให้มันขอบมันเท่ากันเนาะ ผ้ามันค่อนข้างลื่นเนาะตัวนี้ เสร็จแล้วก็วางเลยเนาะเพื่อนๆ วางให้มันเท่ากันเนาะ ด้านบนด้านล่าง ตัวนี้กางเกงเขาผ่ามาเลยโพด เวลาเราเหยียบย่ำไว้อยู่นี่เนาะเพื่อนๆ ส่วนหลายผ้ามันจะหล่นมาด้านนี้เนาะ เราจะดึงไปด้านหน้าเนาะ ต้องใช้กระดาษรองด้านล่างเนาะเพื่อนๆ คันซั้นเวลาหยิบมันจะหยิบลำบากเนาะ เพราะว่าผ้าตัวนี้มันลื่นเนาะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เดี๋ยวมาด้านข้างเนาะ เสร็จแล้วจ้า กระเป๋าทั้งสองข้าง เราก็มาแต่งกระเป๋าจักหน่อยเนาะเพื่อนๆ อย่างนี้เนาะ นี่จ้ะ ด้านในจ้า ทั้งสองข้างเลย นี่จ้ะ นี่เนาะ เดี๋ยววันนี้เราสิมาเข้าซิปกันเนาะเพื่อนๆ ตอนแรกนกตั้งใจว่าจะทำคลิปทำกระเป๋าอย่างเดียวเนาะ ผ้าซิปเนาะที่เราไปแสกมาไว้ เราจะติดด้ามใส่กับซิปก่อนเนาะเพื่อนๆ ซิปตัวนี้ 6 นิ้วเนาะเพื่อนๆ เย็บติดไว้แบบนี้ก่อนเนาะ เสร็จแล้วนกก็จะเอาหน้าสาบข้างที่เราแสกนี่เนาะ แตกของซิปอยู่ฝั่งนี้ จับพับเลย แล้วก็มาวางใส่เนาะเพื่อนๆ เย็บติดเลยเนาะเพื่อนๆ กางเกงของนกตัวนี้มันลื่นนะเพื่อนๆ ผ้าไหลเลย นี่จ้ะ หลังจากเราเย็บติดซิปไว้ก่อนเนาะ แล้วเราก็จะมาเอาด้านที่เรารีดเคมีเนาะเพื่อนๆ มาวางประกบเนาะ แตกอยู่นี่เนาะเพื่อนๆ ชนกัน ชนกับขอบซิปของเรานี่เนาะ นี่จ้ะ จับหัวจับก้นเป้านี่เนาะ ตรงกัน กะว่าเลยแตกฝั่งนี้มาประมาณนิ้วหนึ่งเนาะเพื่อนๆ จ้ะ เย็บเลยจ้า ตรงมาแบบนี้เนาะ พอมันเลยได้ฟูมาหน่อยหนึ่ง เราก็จะมาหยิบโค้งมาเนาะเพื่อนๆ นี่จ้ะ นี่จ้ะ เสร็จแล้วเนาะก็จะพับสาบซิปนี่เนาะ ไปด้านหลังเนาะเพื่อนๆ แบบนี้ เพื่อที่จะเวลาเฮาเย็บโค้งลงมามันจะบ่ติดเนาะเพื่อนๆ เวลาเย็บซิปต้องใส่บล็อกประจำเนาะเพื่อนๆ ถ้าบ่ใส่บล็อกซิปมันก็จะ เวลาเย็บมันก็จะติดเนาะเพื่อนๆ นี่จ้ะ จับเบิ่งหัวซิปเนาะ ว่าอยู่ในหว่างใดเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆ เย็บลงมาเลยเนาะ เสร็จแล้วจ้า วิธีเย็บกระเป๋าแล้วก็เย็บซิปไปเลย พร้อมกันเลยเนาะเพื่อนๆ นี่จ้ะ จะประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ อันนี้กระเป๋าทั้งสองข้างเนาะ นี่เนาะ ซิปเนาะก็มีแต่สีตัวนี้เนาะ ไปหาซื้อสีของมันบ่ได้เนาะเพื่อนๆ นี่จ้าเพื่อนๆ คลิปนี้เนาะก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ฝากกดติดตามแหน่เด้อเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า สบายดี